น้ำอีหลีเห็นบ่นี่
โอ้ เจ้าคือบ่ถ่าก่อยแน่อ้าย
อ้าว เรื่องการขา
โอ้ย เปียกเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> เปียกแล้ว อ้าย โอเค เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วพี่น้อง โอเค โอ้ย ใส่ให้ยังเสื้อกันฝนนี่ค่ะ ฮะ ใส่เสื้อกันฝนเห็นยังผู้ชายเปียกคือเก่า สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะพี่น้อง ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย มาไฮ่มานาเนาะพี่น้องเนาะ มานาเหนือ เบิ่งแน่พี่น้อง จักน้ำแฮงน้ำบ่แฮง ฝนแฮง คันพายสาวหล้าขาดพี่น้องเอ้ย ขาดแฮงกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดปีที่แล้วราคา 7,000 บาทพี่น้อง สุดท้ายก็ขาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปีนี้ตั้งแต่หัวปีอีหลีน้ำนี่ โอ้ย ฮะ น่ะพี่น้อง ได้สิไปได้ ได้สิข้ามได้บัดนี้ เถียงพัดอยู่พุ้นแหม เฮาจะไปจังได๋บัดนี้นั่น ย่างโค้งไปพุ้น เจ้าบ่ลองอัน เอาอันน่ะ ว่ามันอันน่ะลงบ่
ยัง
ย่านว่าเฮาอันแบบว่าจองไปกันได้หั้นนะ
บ่ น้ำมันแห้ง
น้ำแห้งบ่ น่ะพี่น้อง ไปจังได๋บัดนี้ เถียงหมดอยู่พุ้นนะแม่พี่น้อง โอ้ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ โอ้ย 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 ไปทางใดบัดนี้ ย่างโค้งไปทางใดบัดนี้ ไปทางนาเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้ ลำบากเด้ ยังบ่ทันได้ดำนาส่ำใดนี่ แบบปีนี้ฝนแบบ โอ้ย แถวอันบ้านพ่อเพตตี้เนาะพี่น้อง แถวสาละวันน้ำท่วมกันแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านสาวหล้านี่ยังบ่ทันท่วมเนาะ แต่กับตะพังเซเริ่มเคิ่งแล้วเนาะ ย่างไปพุ้นพี่น้องเอ้ย ข้ามตรงเถียงเจ้าของบ่ได้ คันพายขาดพี่น้อง น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน มาแบบนี้เลยพี่น้อง ฝนตกถืกอันกล้อง ฝนตกถืกกล้อง มาในชุดกันฝน สิไปข้ามทางใดเนาะ พ่อเพตตี้ว่าข้ามบ่ได้อยู่หั่นนะ น้ำมันแฮง เดี๋ยวไปทางอันนาเขาเจ้าเนาะ คันพายหากะเฮ็ดปีที่แล้วพี่น้องเอ้ย ได้ปีเดียวขาดอีกแล้ว เฮ็ด 7,000 บาทพุ้น <laughs> ไปได้จังใดนี่นะ มันสายห่องอันเดียวกันหั้นนะพี่น้อง พวกแน่พู้นน้ำมีแต่น้ำพู้นนะ มาลุ้นกันพี่น้องสิไปได้จังได มาไฮ่มานาพี่น้องเอ้ยช่วงนี้อยู่แต่กับไฮ่กับนานี่แหละ บ่มีคอนเทนต์หยังลง ลงแต่ไฮ่แต่นา ฝากพ่อแม่ FC เบิ่งให้สลาแหน่เด้ออย่าเฝ้าเบื่อสลาเด้อ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเฮาสิข้ามไปได้แนวใด อึบ คุณ <laughs> พอเพติพาโค้งสิโค้งไปฮอดไสอะ มึงแน่น้ำทางคันนาเข้าไปคือกันเขาเจ้า อันนั้นคันนาใหม่ <laughs> น้ำทางไปเบิดเลยเนี่ย <laughs> ไห้นี่แห้งคัก ลุไปเลยไห้นี่ขาดไปเลยเนี่ย สิพาไปซ้าย เลาะไปเรื่อยๆสิไปได้สมใด ฮะ มันเป็นห้องเนาะพี่น้อง สิไปได้จังไดอะ ไปไส ไปฮอดไสนี่ จักแล้วเขาก็บ่เคยมาเจ้าเอาเสียมจกอันน่ะเบิ่งดู ย่างโค้งมันนี่บ่ได้ไปดอกเพราะมันอยู่คนละฝั่งอยู่แล้วไปไส จัน <laughs> โอ้ย <laughs> โว้วเลิกเติบจะได้ <laughs> เลิกเติบใช่ไหมทางไหนละไอาย
ไปเลยบ่
เปียกบ่ละสะ
เปียก มีแต่ผู้แล้วต้นผู้แล้วกัน
เขาเจ้าก็ขาดเป็นวาเล่นพี่น้องเอ้ย ได้บ่ เออแถวนี้สิบ่เลิกปานใด
เลือกฟัง
เลิกฟังนั่นบ่ ไปได้จังใดบ่ดิ
เปียกบ่ล่ะ
ฮะ
น้ำเปียกบ่ล่ะ
เออยอมก็ยอมไป
น้ำหน้ามันเรียนบ่
โอ้เจ้าคือบ่ถ่าก่อยแน่อ้าย
อ้าว เรื่องการขา
โอ้ยเปียกเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> เปียกแล้ว อ้าย โอเค เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วพี่น้อง โอเค โอ้ย เออ เออ ใส่ให้ยังเสือกันฝนนี่ค่ะ ฮะ ใส่เสือกันฝนเห็นยังผู้ชายเปียกคือเก่า เอา ขามมาได้แล้วพี่น้อง มาหอดฟังเทียงสลาเลยเด้อ <laughs> มึงแนะนำ ให้แนะนำว่าขั้นพายสลาบ่ขาดนะแถวนี้ค่ะท่วมเบิดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ขั้นพายขาดไปแล้ว ก็เลยได้แต่ซ้ำนี้ โอ้ย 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 เถียงผัดอยู่กลางแบบนี้เนาะพี่น้อง มันจะว่าไปลำบากบัดนี้ เที่ยวนาลำบาก ต้องหาไม้มากาดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็สิไปบ่ได้เนาะ ต้องหาไม้มากาดอีกเทื่อหนึ่งก่อน เฮ้ย ฮอดมาฮอดเถียงแล้ว เบิ่งน้ำกว้างอยู่พี่น้องเอ้ย ตาสะออน แค่ได้ว่ากล้ายาวนี่บ้า แต่สิม่วนบ่ต้องมาดูดน้ำเนาะพี่น้อง มาฮอดกับมานโลดพี่น้อง มาฮอดก็เห็นโลด หม่องมันขาด หม่องมันหัว เฮ้ย สุด <laughs> สู้ๆ จ้า เอ้า <laughs> สู้ๆ จ้า นี่ ท่ามกลางสายฝนพี่น้องเอ้ย โอ้ พ่อแพตตี้มาเอาไม้ไปปั่นคันนาพี่น้อง สาวหล้าก็มาก็ได้แต่ให้กำลังใจซื่อแหละพี่น้อง สาวหล้าเฮ็ดนำบ่ได้เนาะ นั่งถ่าอยู่เถียง มาเพราะเป็นหมู่เพิ่น เพิ่นก็ไปเฮ็ดผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำมิดเขาเลยพี่น้องเอ้ย เขานาหยอดก็บ่เหลือ <laughs> พายุเข้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน ล้นไฮ่ล้นคันว่าซั่น คันพายก็จากสิขาดอยู่แล้ว ขาดป่องใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่ น้ำขาวจันทานมาแต่พุ้นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เห็นบ่ พายุเข้า คุณสามีสุดที่รักก็อยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย ป้านคันนาพุ้น อยู่ไฮ่กกแดง เพิ่นป้านไปแล้วได้รอบหนึ่ง แต่ว่ามันขาดพี่น้องเอ้ย น้ำมา มันขาดก็เลยต้องมาป้านใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้อะน้ำมาแบบช้า แต่ว่าพอมาแล้วมาติดๆๆๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบน้ำท่วมไวหั้นนะ แต่ละปีอะมันแบบว่ามันค่อยๆมา แล้วก็น้ำมาอันแบบบ่มาหลายปานนี้หั้นนะพี่น้อง ปีนี้แบบโอ้ สุดยอดอะลี นาอันทามนี่จบนะปีนี้ แนมน้ำท่วมคือแบบเขาราคาแพงแน่นอนปีนี้พี่น้อง เขาอยู่บ้านสาวหล้าปีนี้อะ ณ ปัจจุบันน่ะอยู่ในโลหนึ่ง 7 บาทเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย 7,000 โลหนึ่ง 7,000 ก็สิประมาณ โลหนึ่ง 7,000 ก็ประมาณ 10 11 12 บาทเนาะพี่น้องเนาะ โลหนึ่งประมาณ 11 12 บาท ณ ปัจจุบันนะ แต่เขาเจ้าบ่ได้ใส่ราคาแล้ว สาวหล้ากายมานะ แต่สาวหล้าเดาว่าประมาณ 7,000 เนาะ เพราะว่ามื้อนั้นน่ะ สาวหล้าเห็น 7,100 ประมาณ 11-12 บาทนี่แหละ เอาบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนามาฝากพี่น้อง น้ำเต็มไฮ่เต็มคันพี่น้องเอ้ย ตกตั้งแต่มื้อคืนนี่จนฮอดทุกมื้อนี้ยังบ่เซา น้ำสิท่วมอีหลีหรือว่าจากแถวบ้านสาวหล้าก็ได้ สาวหล้าก็มาลี้อยู่เถียงพี่น้อง พ่อแพตตี้ไปป้านคันนาเนาะ สาวหล้ามาถ่าอยู่เถียง โอ้ย <laughs> ตอนหิวข้าวพี่น้อง ฝนตกตั้งแต่มื้อวานเนี่ยนะ บอกตามตรง ตกตั้งแต่มื้อวานนี่ เมื่อคืนนี่เบิดคืนเลยพี่น้อง มา ณ ฮอด ณ ตอนนี้นะ 10 โมงแล้ว ฝนยังบ่ทันได้เซาอยู่พี่น้อง ยังตกอยู่ตลอดเลยพี่น้องเนาะ ฝนยังตกอยู่เด้ ป้า ปีนี้สิได้เห็นน้ำท่วมเด้เนาะปีนี้ ปีที่แล้วแถวบ้านสาวหล้าเนาะ น้ำบ่ท่วมเด้พี่น้อง แต่ปีนี้ท่วมแน่นอน เท่าที่สัมผัสได้นี่นะ บ้านพ่อแพตตี้อยู่แถวสาละวันเนาะ อยู่แถวแขวงสาละวันน่ะ น้ำท่วมแล้วพี่น้องเอ้ย หลายบ่อนแล้ว <laughs> นั่งถ่าพ่อแพตตี้เนาะ พ่อแพตตี้ก็ไปปั่นคันนาพี่น้องเอ้ย ว่าประมาณจัก 10 โมง ว่าประมาณจักเที่ยงอะนะ ก็สิพากันกลับแล้ว ตอนนี้ 10 โมงเนาะพี่น้อง อีกประมาณจัก 2 ชั่วโมงก็สิกลับ แล้วก็สิไปเบิ่งนาหยอดเจ้าของอยู่นานั่นเนาะ นาหยอดเจ้าน้ำท่วมเต็มทีบแล้วบ่จัก สิไปหาระบายออกเนาะ ย่านข้าวเน่าพี่น้องเอ้ย อ้าว สุดอีหลีปีนี้ สาวหล้าก็ซอยหยังเพิ่นบ่ได้เนาะ ได้แต่มาให้กำลังใจ มานั่งถ่าเพิ่นอยู่เถียงนี่แหละ ฝนก็ตกยิๆๆอยู่ โอ้ย อีต้นพ่อแพตตี้ก็พอแล้วเนาะ แต่เฮ็ดแนวใดซะ มันต้องเฮ็ดอะนะพี่น้อง ถ้าหากเฮาบ่ป้านคันไว้ เวลานั้นมันก็สิใหญ่ไปเรื่อยๆนำแน่เนาะ แล้วก็สิบ่มีน้ำอีกบัดทีนี้นะ นั่นแหละพี่น้อง สาวหล้าก็มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า ฝนตกสองมื้อ เว้าง่ายๆ สองมื้อหนึ่งคืนเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าคันพายก็ขาด <laughs> จากที่ขาดอยู่แล้วก็ขาดกว้างขึ้นเนาะพี่น้อง พากันมาบ่ได้เลย หม่องเช้านี่เพิ่นมาบ่ได้ พากันต้องอ้อมไปพู้น อ้อมไปบ่อนที่มันแบบมันตื้นหั้นนะ แล้วพากันย่างข้ามเนาะพี่น้องเนาะ หากว่าข้ามตรงๆหม่องที่มันขาดน่ะ เพราะว่าแฮงน้ำหั้นนะ ย่านมันแบบ ย่านมันพัดไปหั้นนะพี่น้อง ก็เลยว่าพากันอ้อมเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง สาวหล้าก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวหล้าแน่ สบายดี สวัสดีค่ะ